สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่ใน map Mermaid ที่ชื่อว่า Mermaid และชื่อเต็มๆของมันเราไม่รู้นะคะ ไปกัน เราก็ได้แต่งตัวเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนตัวจริงมากมาย แต่เราจะไปแต่งตัวใหม่นะคะ เอ้ย แต่งตัวยังไงอะทุกคนลืม เอ้ย ทุกคนแต่งตัวยังไงนะ ลืมอะอ๋อ นี่ไงไม้แขวนเสื้อ นี่เราเป็น body โอ้โหน่ารักมากเลย เราเป็นประมาณนี้นะกันนะ แล้วก็หมวกเนาะหมวกหน้าตาจริงๆด้วย ไม่เอาหน้าตานี้หน้าตาไหนดี หน้าตานี้ดีไหมไม่อะ หน้าตาไหนดีทุกคน ตาเราสี น้ำตาลเอาเป็นหน้าตานี้ดีไหม ไม่ดี อันนี้ไม่ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบว่าทำยังไงก็ได้ให้เหมือนตัวจริง เหมือนตัวเองมากที่สุดนั่นแหละ ทำยังไงก็ได้นะ ให้เหมือนตัวเอง รู้แต่ตอนนี้เรายังหาหน้าไม่ได้เลย อ่ะทุกคนหลังจากที่เลือกมาแล้วนะคะ เอาหน้านี้ละกันนะ มันดูซึมๆนะแต่ก็ต้องเอา ตรงนี้ก็จะมีเขียนให้เลือกนะ อ่ะแขนนี้ละกันนะ อ๋อยังไม่ไปนะครับ body อันนี้ หนอคีบหนัง ไม่ต้อง อันนี้ไม่เอานะ ผม เดี๋ยวเอาผมออกก่อน <laughs> ผมเราก็จะสีดำ สีดำ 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 สีดำเป็นผมสั้นๆนะโอ้ยเจอผมสั้นแล้ว อันนี้นะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนสีได้นะ เป็นสีดำ ดำ ดำนะคน ดำ ไม่ใช่ผมสีขาว สีดำ เอ้ย เทาๆหน่อย อันนั้นแก่เกินดำแบบนี้ละค่ะ โอเค เหมือนมากจ้า แล้วตรงนี้ อ้าวต้องไปยังไงอะทุกคน ออกก่อน อ้าวเราต้องออกก่อน แต่ตัวเราไม่มีหาง แต่เราชอบสีชมพูแปลกไหม งั้นเอาเป็นตัวอย่างนี้ละกัน ปะ เมื่อกี้มันขึ้นเตือนอะที่ไหนนะ คุณปู เน็กค่ะเน็ก อ้าวแค่นี้เหรอไปก่อนนะ แค่นี้ไปดีกว่า นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้ไม่ไปดีกว่า ทำไมมีคนปูอยู่ทุกที่เลย มีคนปูอยู่ทุกที่เลย แสดงว่าแมปนี้กำลังสร้างปะโถเฮ้ยนึกว่าแมปนี้ไม่ได้สร้าง แล้วกระโดดหายไปด้วยทุกคน ปะ เป็นนางเงือกเนาะจะกระโดดได้ไง ทุกคนแต่งตัวต่อ คืองี้นะคือเราเนี่ยนะ ต้องกระโปรงเนี่ย เราไม่เอากระโปรง เราไม่เอากระโปรงนะคน แต่เราก็ต้อง กระโปรงต้องมานะทุกคน สีฟ้าสีฟ้านะ สีฟ้าแต่เราไม่อยากเป็นนางเงือก แมวแมวแมวไง ไม่ได้ทุกคนไม่ได้จริงๆไม่ได้งั้นก็ ต้องเอานะทุกคน เอาไปเฉดสีหน่อยดีอ่ะสีม่วง ประมาณนี้ละกันสวยดีนะ อ้าวอีกแล้วเราต้องออก เฮ้ยได้ด้วยอ่ะ แม่เหรอไม่ใช่ กำไล นี่ดีไหมอ่ะ นี่เดี๋ยว <laughs> ทำไมเมื่อกี้หัก เดี๋ยวนะสามารถใส่ได้สองอันเลย งั้นเอาเป็นอันนี้ ไม่เอาอ่ะคน เอาไปแค่อันนี้แหละเนาะ ทุกคนเราต้องมาเลือก หาง หาง หางอยู่ไหน หางอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงเราเคยแต่ง หางนี่ไงหางหาง เอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะสวยดี เนี่ย โอเค แล้วก็เอาเป็นที่อันนั้นก่อน โน้นนี้ก็จะเป็น รูปหัวใจแล้วกันนี่ ดีไหมอ่ะ รูปนี้ดีไหม หัวใจสีฟ้าเอาหัวใจสีฟ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เฉดสีเหรออ๋อช่วงหาง ชมพูแล้วกันชมพูชมพูอ่อนอ่อนไม่มาก โอเคทุกคนได้ละ เราจะไปเที่ยวกัน นะคะกับหน้าตาที่แบบสลือเหมือนเพิ่งตื่นอ่ะไปกัน ไปเข้าไปในนี้กัน ลง อ้าวเข้า อ้ายเกือบเข้าไม่ได้ อ้าวนี่มันโรงเรียนนางเงือกไง จำไม่ได้ซะแล้ว
อืม
ฉันจำโรงเรียนนางเงือกไม่ได้
ว่าไงอ้วน
ทุกคน จะบอกว่ามันอะ มีตรงนี้ด้วย ไอเนี่ยที่ให้สำหรับ สัตว์เลี้ยง นะคะ เราแสดงว่าในแบบนี้ต้องมีสัตว์เลี้ยงอย่างแน่นอน ไปดูกัน ทุกคน เราเริ่มกลับนะคะ เริ่มกลับมาที่เดิมละ อ่ะเดี๋ยวไปดูร้านนั้นหน่อย ไงอะไรอ่ะ โอ้โห อุ้ยเราได้ตังค์ด้วยทุกคน อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่เราเดี๋ยวนะ อะไรนั้นเริ่มงงอะ คือเราอยู่ใต้น้ำ ไอเนี่ย อยู่ใต้น้ำไอ้นี่ด้วย โอ้ยเริ่มงงแล้วทุกคนมันอยู่ใต้น้ำผสมไอ้ ใต้น้ำต่อใต้น้ำต่อใต้น้ำ คือตอนนี้นะเราอยู่ในใต้น้ำอยู่แล้วใช่ไหม คือมันมี น้ำโอ้โห ยังงงเลย มันมี ใต้น้ำอยู่แล้วแล้วทีนี้มันก็มีใต้น้ำอีกโอ้โหงงทุกคนเราเล่างงอาไปดีกว่า เล่างง ขอแก้วหน่อย แก้ว ไม่นั่ง น้ำ เอา หิวน้ำ เฮ้ย โถ่เอ้ย ไปออกจากที่นี่กัน อ๋อโอเค ออกได้ละ จะเข้าไปทำไม เรานะตอนแรกเราจะให้ไปดูร้านนี้อยู่ไหนนะวะ มันอาจมีสัตว์เลี้ยงก็ได้
แล้วแม่พ่อ
โอเค ทุกคนคือ ร้านไหนนะโหยลืมเลยอะเมื่อกี้ไปปาร์ตี้กับเพื่อนมาลืมเลยทุกคน โอ้ my god ฉันลืมเลย อยู่ที่ไหนอ้ายร้านไหนนะ น่าจะเป็นร้านนี้นะ จำร้านยังไม่ได้ มันอ่านว่าอะไรอะ ไม่รู้อะลองเข้าไปดู เข้าไปกัน นี่มันไม่ใช่ร้าน อะไรเนี่ย เราไม่ซื้อนะ ไปออกไปกัน ร้านอะไรเนี่ย ร้านไหนอะเมื่อกี้นี้ ลืมไปเลยทำไมเราตัวดำจังเลย สังเกตไหมเราน่าจะ สีผิว มีสีผิวไหม นี่ไง นี่ไงจริงด้วย ก็ว่าทำไมตัวดำดำไปกัน ขาวจุ๊เลย ขาวเท่าพี่คนนี้เลยเนี่ย เท่าไหม ไม่รู้ไปกัน ปึ๊บปึ๊บไปเที่ยวไปเที่ยว เอ้ยอะไรอะ คนนี้ไม่ได้เป็นเจ้าของนี่ เราซื้อได้ไหมอ่ะโอ้โหอย่างแพง เฮ้ยไปซื้ออันธรรมดาก็ได้จ้ะ ไปซื้อ มาดูอันนี้ดิ800มีแค่อันนี้แหละที่ 5,000 แล้วเรามี290เอ้ยตาย อยากซื้อตัวนี้อ่ะ ตัวแมวตัวเนี้ย อยากซื้อนะแต่ว่าซื้อไม่ได้ 5,000 โอ้ยใครจะไปซื้อได้ เดี๋ยวนะไอ้กล้องเนี่ยกล้อง อุ้ย อุ้ย เอาขอบดำออกไปไม่เอาดีกว่า มี <laughs> แอปด้วยน่ารัก น้องหมา อะไรอ่ะ โอ้ล่าล่าออกไปก่อนไปก่อนไปก่อนเราไม่ต้องการ ชื่อน่ารักนะ อะไรเนี่ย ไม่ต้องการ เอามานี่ก่อน โอเคออกไปออกไป มาเดี๋ยวทุกคนเราจะพาไปดูตรงนี้ ตรงนี้นะจะบอกว่าตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้ลึกลับอะไรมากนะทุกคนตรงนี้ คือแมปนี้ไม่มีอะไรลึกลับเลย ว่าไหม มันก็เหมือนจะใช่ แต่ว่าเขาต้องซ่อนอะไรลึกลับลึกลับไว้แน่นอน นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง อ้าว ทุกคนอะไรเนี่ย โอ้โหย เอาล่ะวันนี้จะไม่ตัดต่อนะทุกคนคือวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะเอา bye bye กับนางเงือกตัวน้อยตัวนี้นะคะเราไว้พบกันใหม่ bye bye นะจุ๊บๆรักทุกคน เราต้องรีบค้นหาสัตว์เลี้ยงถ้าไม่ รีบค้นหาร้านอาจจะปิดไปแล้วก็ได้ โอ๊ยชนอะไรเนี่ยโอ๊ยเจ็บนะนี่เอ้ยอย่ามาซนอย่ามาชนสิปะโถเอ้ย